สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจเล็กส้มตำ วันนี้มาทานส้มตำกลางวันกันครับ นี่ครับ อยู่ทางไปน้ำตกคลองลานครับวันนี้มากับสายฝนเลย เลี้ยวจากสี่แยกคลองลานมาประมาณหนึ่งกิโลครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมารู้ว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรทานกันครับทานพร้อมมากับสายฝนเลย เจเล็กส้มตำครับเจเล็กส้มตำ นี้
แล้วจะหาเลยนะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ไก่ย่างมีหมู มีคอหมูย่างนะครับเนี่ย
เอาตะกร้าเลย เขาไม่มาส่งเขาว่า
ครับเมนูครับโอ้หลายอย่างมากเลย เจเล็กส้มตำ ภายในร้านก็กว้างขวางครับ ที่นั่งเยอะ จานพิมพ์สั่งอะไรบ้างวันนี้ สั่งกี่อย่าง
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ข้าวเหนียวข้าว
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วก็ไก่ย่างค่ะ
ไก่ย่างโอ้ นี่ครับเมนูที่เราสั่งวันนี้ มีส้มตำปูปลาร้า มีไก่ย่างครับ มีผักเยอะๆครับนี่ชอบมากเลยสายบัว อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม ข้าวคั่ว น้ำจิ้มไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวอาจารย์พิมพ์สั่งข้าวเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับมาทานกันเลยครับ เจเล็กส้มตำ คลองลานครับคลองลานทางไปน้ำตกคลองลาน ครับอันนี้เราก็มาทานส้มตำไก่ย่างกันครับนี่ครับมากับสายฝนเลย ไก่ย่างตัวใหญ่ๆน้ำมาแล้วครับขอบคุณครับแล้วก็ ส้มตำปูปลาร้าครับ ปูปลาร้าโอ้ ฝนตกครับฝนตก มากับสายฝนเลย นี่ครับนี่ครับมา พิเศษร้านนี้ก็จะมี น้ำจิ้มเป็นข้าวคั่วนะน้ำจิ้มไก่
อร่อย
ไปทานข้าวกันครับ มา
ปลาร้าเขาอร่อย
ส้มตำปูปลาร้าครับทานข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชม อืม
ปลาร้าอร่อยตำเลยอร่อย
อืม
อร่อยมากเลยเห็นไหม
สุดยอดเลย
ไม่เสียเที่ยว
อือหือ รสชาติ
ไม่เสียแรงมา
อืม
ไม่เสียแรงที่มาค่ะ
อร่อยมากเลยครับ อืม
ขนาดวันนี้ฝนตกตั้งใจด้นด้นมากิน <laughs> ไก่
อืม
อร่อย
ชอบ กินกับสายบัวครับ วันนี้รู้สึกส้มตำจะอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่านั่นจะเป็นน่าจะเป็นที่ปลาร้าเนาะ
ใช่แล้วก็ปูด้วยค่ะปูเขาสด
อืม
เขาตำแล้วแบบหอมหอมมะนาวมากเลย
อืม
กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
อืม
พอกินปูปลาร้าแล้ว เดี๋ยวค่อยกิน ข้าวโพดที่หลัง
อืม ไก่
แล้วน้ำ เนี่ย ร้านพี่เล็กอะเขาดีมากเลยเขาไม่ห่วงน้ำ
อืม ใช่
คือตำบางร้านอะขลุกขลิกจนแทบไม่มีน้ำที่จะจิ้มเลยนะใช่ปะ
อืม ใช่
เอาเป๊ปซี่อะไรปะ
อืม
อ่ะ
น้ำเปล่า อืมนี่ครับ ปูปลาร้าครับท่านผู้ชม
เก็บเก็บเก็บน้ำแข็งดีกว่าค่ะมันเย็นมากเลยหนูไปกิน <laughs> มันเย็นมากเลยหนูไม่กิน
อร่อย ไก่ น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มข้าวคั่วนะอืม
อืม อืม
อร่อยมาก ก็เลี้ยวจาก สี่แยกคลองลานมาประมาณกิโลนึง ก่อนที่จะไปน้ำตกเข้าน้ำตกคลองลาน
ไก่ย่างก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งขาหนึ่งปีกค่ะคือ
ย่างอร่อย
ที่น้องสั่ง
อืม
ไก่ย่างก็ติดจะหวานๆหน่อยนะแต่ว่าก็อร่อย
ไม่หวานมาก
นะบางร้านหวานหวานหวานอันนี้กำลังกิน
ใช่
กินได้ค่ะทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว
อืม ร้านเจ๊เล็กส้มตำก็เปิดมานานแล้วครับ ยี่สิบปีได้ยัง
ก็ตั้งแต่หนูมาจินดาหนูก็เจอแล้ว
อืม
ตั้งแต่ปีสี่หกนี่
อืม
หกหก เขาอาจจะเปิดก่อนหน้านั้นมั้ง
ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ กับส้มตำ
ตั้งแต่ร้านเป็นเพิงอะค่ะ
อืม
ในร้านเป็น หลังคาก็เปลี่ยนหมดเมื่อก่อนตั้งแต่เป็นเพิง
อืม
กระเบื้องหมดเลย
เนื้อไก่เขาไม่แห้ง
อืมใช่อร่อยนะ
มันฉ่ำดี
จริง คือมาส่งของเขาก็ต้องมาส่งนะ
อืม ข้าวเที่ยง
ฝนลงหนักมากเลย ตอนแรกนึกว่าไม่หนัก สักพักนะ <laughs> อยู่โรงเรียนกันนะ
อืม ฝนตก นี่ก็เป็นเส้นทางขึ้นน้ำตกคลองลาน ถ้าเราเข้ามาจากทางสี่แยกคลองน้ำไหลก็ ประมาณหนึ่งกิโลครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับที่จะมุ่งหน้าไปน้ำตกคลองลาน ตลอดเส้นทางก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ ครับในสองเส้นทางเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินครับที่พักมีรีสอร์ทเยอะแยะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวน้ำตกคลองลานกันนะครับ
พอไหมเนี่ยไก่
โอเคครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วเราก็ กินข้าวให้อร่อยนะครับ พักเที่ยงกัน
อืม
โอเคนะครับ สวัสดีครับเจเล็กครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจเล็ก นะครับร้านเจเล็กส้มตำ นะครับวันนี้ก็จะมาขออนุญาตสัมภาษณ์ ทำงานไปด้วยเนาะ
ทำงานไปด้วย
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ยครับ
นี่ใส่ไก่ค่ะหมักไก่ไว้ใส่ไว้พรุ่งนี้
อ๋อเตรียมขายพรุ่งนี้
เตรียมไว้ขายพรุ่งนี้
อันนี้เฉพาะวันวันหนึ่งเนี่ยประมาณกิโลครับ
วันหนึ่งแล้วแต่ยี่สิบสามสิบโลอะไรเงี้ย
ตัวนี้เป็นเป็นน่องนะ
อันนี้เป็นน่องสะโพก
ถ้าย่างแล้วเนี่ยน่องประมาณกี่บาทน่อง
น่องละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย ประมาณห้าสิบถ้าอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมันครับ
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อโดยเฉพาะเนื้อนี่ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทใช่ไหม
จ้ะ
โอเคอันนี้ก็น่องที่ว่าทำเมื่อกี้นี่เนาะ
น่อง ถ้าแต่มันใหญ่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็หกสิบนี่ก็ห้าสิบอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาขออนุญาตถามก่อนร้านเราเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปีแล้ว
ประมาณสิบสิบกว่าปีแล้วเนาะ
แต่แต่สิบกว่าละแต่เพิ่งตั้งร้านตรงนี้สิบเอ็ดปี
สิบกว่าแล้วล่ะ ผมมากินแต่สมัยเป็นเพิงอะเนาะตอนนี้ อันนี้เรามันพิกัดร้านนี่เลยสี่แยกคลองลานมาประมาณโล
โลนึงค่ะ
นิดๆได้มั้งครับ
ได้กิโลนึงพอดีหลักกิโลคือ
หลักกิโลเนาะก็จะไปทางน้ำตกคลองลาน
ทางน้ำตกคลองลานจ้ะ
จากตรงนี้เป็นน้ำตกประมาณกิโลครับ
จากนี้ไปน้ำตกประมาณห้าโล
ประมาณห้าโล ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าจะไปเที่ยวน้ำตกกันก็ ต้องแวะมาร้านนี้ครับก่อนขึ้นน้ำตกต้องต้องมาซื้อที่นี่
นี่อย่างนี้ อย่างนี้ปีก
อ่าอันนี้อันนี้ปีกเนาะ
กลาง นี่ปีกปีกละยี่สิบบาท
ปีกละยี่สิบบาทโอเคเมื่อกี้ผมไปถ่ายแล้วผมไปแต่มันก็ไม่ทันช่วง กำลังย่างเพราะว่าย่างเสร็จแล้วแล้วก็ฝนตกเนาะ
จ้ะ
นี่โอเคครับ เสาร์อาทิตย์มีอะไรนะ
ไก่อบโอ่งเทศกาลก็ไก่อบโอ่งด้วย
ไก่อบโอ่ง โอเค
อบโอ่งเป็นตัว
เสาร์อาทิตย์คนเยอะใช่ไหม
ใช่
โอเค
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
อันนี้หมัก อันนี้คงไม่ถามหรอกว่าใช้สูตรอะไรเพราะว่ามันเป็นทางร้านเนาะ
มาก จ้ะ
โอเคครับ ก่อนปิดคลิปวันนี้ให้เจ๊เล็กฝากร้านหน่อยครับ
ผ่านมาน้ำตกมาแวะเที่ยวร้านเจ๊เล็กส้มตำได้นะจ๊ะ
อ่าแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็น
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันจ้ะ
หรือจะ ออเดอร์สั่งมาก่อนโทรขอเบอร์หน่อยครับเบอร์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
สี่หกห้าศูนย์
สี่หกห้าศูนย์
จ้ะ
ศูนย์แปดหกเก้าสามแปดสี่หกห้าศูนย์ครับโอเคครับขอบคุณเจ๊เล็กมากๆครับ
จ้ะ
ครับผม